สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า World War Two อ่า Battle Combat นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือแนวสงครามโลกนั่นเองนะครับตัวเกมแน่นอนยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับแต่ใน store ประเทศไทยเปิดลงทะเบียนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะแต่ว่ายังไม่เปิดใน store ประเทศไทยนะครับงงไหม <laughs> เออยังไม่เปิดให้บริการในประเทศไทยนะครับแต่เพิ่มภาษาไทยมาแล้วนะตอนนี้นะครับตัวเกมรู้สึกว่าจะเป็นของเวียดนามมั้ง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับอืม เดี๋ยวเสียงดังเกินไปเดี๋ยวเบานิดนึงโอเคเก็บ อันนี้จะเป็นภาพกราฟิกโอ้ย อุ้ย เฮ้ยดูดีอ่ะ ดูดีนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราสามารถตั้งค่ากราฟิกได้เราสามารถตั้งเอาในส่วนของยิงอัตโนมัติได้เฮ้ยทำไมแปลไทยดีจังเลยปกติพวกอักขระไม้เอกอะไรแบบนี้นะครับมันจะซ้อนๆกันเนาะ เอออันนี้ดีมากนะครับปิดการสั่นได้นะครับการควบคุมอันนี้เซตได้อยู่แล้วนะกราฟิกนะครับสูงเลยเอ่อ เอ ฟ พี เอส หกสิบ ก็พอนะครับเดี๋ยวในโน้ตบุ๊กมัน lag เนาะโหมดการเล่นนะครับก็แน่นอนนะครับมีโหมดสุ่ม team deathmatch นะครับจุดที่ยึดได้นะครับมีดเท่านั้นเฮ้ยแปลดีอ่ะคือดีมากๆเลยดีกว่าหลายๆเกมนะครับภาษาไทยผมเล่นมาหลายเกมละไอเกมที่เป็นแนวๆเนี้ย เนี่ยฟรีทั้งหมดนะครับก็ free for all แหละเนาะการแข่งขันในทางอาวุธนะครับระเบิดนะครับแน่นอนครับเล่น team deathmatch มันมีโหมดเดียวที่เราสามารถเล่นได้นะตอนนี้นะครับเดี๋ยวไป preview กัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาพูดคุยรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับตัวเกมกันเนาะ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคกับภาษาไทยที่เขาทำได้ค่อนข้างดีอาจจะไม่ได้แปลแบบความหมายมันเป๊ะนะครับผู้เล่นที่ดีที่สุดในวันนี้อะไรแบบนี้นะครับกำลังรอผู้เล่นนะ เออเนี่ยครับธีมสงครามโลกที่หลายๆคนชอบกันใช่ไหมครับ อ่า มัน edit ปืนอะไรได้ไหมลองไปต่อสู้เลย นี่ครับเฮ้ยนี่คือบรรยากาศกราฟิกในเกมนะ อันนี้ผมใช้ระบบการยิงแบบอัตโนมัติอยู่นะครับ คือดูดีนะ เออคือเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ ใช้ระบบการยิงอัตโนมัติอยู่ หืม เขายิงกันตรงไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่บนนั้นเหรอ โอเค ว่าไงพ่อหนุ่ม <laughs> สวยงามครับ reload เอาให้โดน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  ไอ้หืมเรียบร้อยไปดิ เลือดไหลแล้ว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 เดี๋ยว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 พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มโอ้โห นิดเดียวนะ เฮ้ยคือชอบบรรยากาศแบบนี้นะธีมสงครามโลกนะ Pay to win หรือเปล่านะครับ เอ พี เอส ทั่วไปเนาะก็ส่วนใหญ่นะครับก็อาจจะมีระบบอะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยเนาะเปิดตัว map ไม่ได้เนาะ minimap นะครับมีระเบิดเดี๋ยวลองปาระเบิดดู เอาไปแล้ว คือการ setting สำหรับใครที่ไม่ชอบระบบการยิง auto นะครับ เราสามารถปรับได้ที่ตั้งค่าได้เลยนะครับ โอ้ลูกกระสุนหมด เอาปืนไปจ้วงเออเอามีดไปจ้วงหน่อยดิ เอามีดไปจ้วงหน่อย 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 เดี๋ยววิ่ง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 เฮ้ยพยาบาลนี่ว่ะลืมลืมลืมเรามีพยาบาลนี่ว่ะ ลืมนะครับ มี cooldown นิดนึงเนาะพยาบาล ปืนพกแหละ <laughs> ยิงแบบงองแงงมาก ขึ้นมาดิ อ่าวิ่ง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  เฮ้ยเข้ามา วิ่งเข้ามาสวกครับผมสวกสวกสวกโอเคฆ่าได้ด้วย ผมว่าน่าจะเป็นบอทมั้ง คิดว่าสวกโอ้โห อะไรมันจะเกินไป <laughs> อะไรมันจะเก่งเกินไป อ่า จัดว่าแจ่มนะ นี่ครับยิงได้ประมาณเจ็ดคิวนะครับ ถือว่าเจ๋งอยู่เจ๋งอยู่ มาครับปืนผมมาแล้วมาดิ ตัวกราฟิกที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่กินสเปคหรือเปล่าไม่ไม่น่าจะกินนะใน Emulator เปิดกราฟิกสุดลื่นๆเลยนะครับเลื่อนๆเลย ถือว่า Optimize มาดีนะครับแต่ตัวเกมเสียอย่างเดียวคือยังไม่เปิดไทยแต่มีภาษาไทยแล้วนะครับคือแน่นอนนะเปิดจริงยังไงก็ เปิดไทยแน่นอนนะครับเขาทำภาษาไทยรองรับไว้แล้วเออคือเข้าเกมปุ๊บเป็นภาษาไทยเลย พอพอดีว่าตั้งค่ามือถือไว้เป็นภาษาไทยเนาะเออ มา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 ใกล้จบด่านแล้ว เกิดตรงนี้เหรอเกิดตรงนี้เหรอเกิดตรงนี้เหรอจ๊ะเอาเกิดตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ยังอมตะอยู่เขายังอมตะอยู่โอเคเกิดตรงนี้อีกแล้วเหรอ เอาเอาเอาเดี๋ยวรอเอาเกิดตรงนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้ ไอ้ผมเล่นกับบอทไปเนี่ย ทำไมดูดูผมโหดร้ายจัง โอ้โหตายนะครับผมอะไรกันขนาดนี้นะอะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย ต่อโซ่นะครับโอเค อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราน่าจะเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับไปยิงดักโอ้โดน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดักข้างหน้าเลย ทำอะไรลูกพี่ทำอะไร ทำอะไรลูกพี่ทำอะไรจ้า <laughs> มีขวามามาขวาดูใน minimap ได้นะใน minimap มันจะบอกตำแหน่งแบบเวลาถ้าสมมติว่ามันอยู่ใกล้ๆเราอะ แบบชัดเจนอยู่นะครับนี่ Victory แล้วนะครับ มีโหมดยึดจุดด้วยนะครับแบบใครที่ต้องการหาแนวยึดจุดแบบคล้ายๆสงครามโลกแบบ Battlefield เนาะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้ผมผมไม่แน่ใจว่ามีบอทหรือเปล่านะแต่ว่ายิงฝั่งนู้นก็ยิงโหดอยู่นะ ชื่อยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นบอทนะผมตายสามนะครับยิงได้สิบสามเนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับประมาณนี้ นะ ถ้าเราจะแบบรับของคูณสองนะครับกดดูวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับ นี้อาจจะเป็นระบบอ่ารางวัลรายวันนะครับ เนี่ยแปลดีเห็นไหม เออคือคือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยและแปลดีนะครับ โอเค อ่ะโอเคครับผมหลังจากที่จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของ gameplay คร่าวๆนะ โหมดตรงนี้ผมแนะนำไปแล้วเนาะพวกโหมดต่างๆ ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปแล้วคร่าวๆนะครับระบบการเล่นกับเพื่อนนะครับ จะปลดล็อกที่เลเวลสามเนาะโหมดอันดับปลดล็อกที่เลเวลห้าแล้วก็เผ่าน่าจะเป็น clan ตรงนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เราสามารถดูพวกปืนตรงนี้ได้นะครับ ปืนพวกนี้เราสามารถปลดล็อกตามเลเวลได้นะครับ ใช้แต้มหรือใช้ชิ้นส่วนอะไรแบบนี้ปืนทุกกระบอกนะครับ มันจะมีระบบการอัปเกรดอยู่เนาะที่เราสามารถอัพได้ ถ้าถามว่าเกมนี้มีระบบ skin ปืนไหมมีนะครับ ระบบ skin ปืนพวกนี้ นะจ๊ะ แน่นอนนะครับอ่า damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะ มาแนวแนว War World Hero เลยนะครับ อืม สาย feeling เก่งๆอาจจะอยู่ได้เนาะ ด้านขวาตรงนี้มันจะมี status พิเศษนะครับ ความเชี่ยวชาญเนาะ ความเสียหายป้องกันครับ ก็คือเหมือนเลือกสายอะสมมุติว่าเราอยากจะเล่นแบบป้องกันหนาๆนะครับ ก็ตัวนี้เลย หรือใครแบบเน้นบวกไม่สนใจนะว่าป้องกันไม่ป้องกันเอาแรงไว้ก่อนนะครับ ก็ความเสียหายเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวครับ status เพิ่มนะครับ ดูดิมันจะบอกอยู่นะว่าเพิ่มอะไรนะครับ ความเร็วเกราะเนี่ย เออ มันมีให้เราอัพนะ เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับ คือคือโหมดการเล่นหลากหลายนะ เออ ในส่วนของ status นะครับ อันนี้จะเป็นพวกระเบิดอะไรต่างๆนะครับ ซื้อมาใส่ได้ อัปเกรดได้นะครับ อัปเกรดได้ ระเบิดกล้องระเบิดแก๊ส แก๊ส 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 แล้วก็มีทีมด้วยนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมด สี่ ประเทศเนาะ มีญี่ปุ่นนะจ๊ะ เนี่ยดูดิ อ่า รัสเซีย อเมริกา นี่รัสเซีย อเมริกา แล้วก็เยอรมันนะครับ ผมว่าชุดเยอรมันสวยนะ เออ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมนี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ